ป้ายยา4 item เด็ดสวยตั้งแต่หัวจรดเท้ามีอะไรบ้างกด save คลิปนี้แล้วไปช็อปกันได้เลยค่ะคู่แรก item หน้าใสพร Bright Miracle Serum และ Ultra Light Gel เจลผิวใสเสริมปราการผิวทำให้ผิวฉ่ำล็อกความชุ่มชื้นได้อย่างยาวนาน ช่วย boost ผิวให้แข็งแรงมากขึ้น ชุ่มชื้นแล้วก็ฉ่ำเด้งยาวนานตลอดทั้งวัน และยังทำให้ผิวดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น เพราะผสานกับสารเอกสิทธิ์อย่างไนอาซอซินอลเลยเพิ่มพลังผิวกระจ่างใส แล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำฝังลึกได้มากยิ่งขึ้น เนื้อเจลบางเบาซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ทิ้งความมัน จะทาตัวเซรั่มก่อนแต่งหน้าก็ได้ไม่รบกวน makeup หรือจะทาตัว Ultra Light Gel ก่อนนอน ตื่นมาผิวฟูอิ่มน้ำสุดๆ ใครอยากช็อปกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ ผิวหน้าสวยแล้วผิวตัวก็ต้องสวยด้วยค่ะ ด้วยวัสลีนแพ็คคู่สุดคุ้มโลชั่นกูต้าบวกไฮยา ใช้คู่กันแล้วผิวใสยิ่งกว่าวัสลีน Healthy Bright Gluta and Hya Serum ขวดหนึ่งใช้กลางวันส่วนอีกขวดใช้กลางคืน ล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวได้มากกว่าทำให้ผิวดูอิ่มน้ำ glow ใสยิ่งขึ้นทาได้ไม่เหนียวเหนอะหนะซึมไวสบายผิวมากๆค่ะ ส่วนใครที่ผมเสียแห้งฟูสุดๆ ต้องใช้เซตนี้ค่ะ Dove Peptide Intense Repair Damage Therapy Shampoo and Conditioner ที่เขาได้รับการยอมรับแล้วว่าช่วยปกป้องผมเสียได้จริง ช่วยฟื้นบำรุงโครงสร้างธรรมชาติของเส้นผมในระดับโมเลกุลทำให้ผมของเราได้ดูแลขั้นกว่าบำรุงผมเสียให้กลับมานุ่มสวยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ โดยเฉพาะคนที่มีผมเสียแบบเมย์ผมกลับมานุ่มสวยดูเงางามมากขึ้นมีชีวิตชีวาอีกครั้งจริงๆค่ะ และอย่างสุดท้ายหน้าผมผิวสวยแล้ว แต่เสื้อผ้าเหม็นเนี่ยก็คือไม่ได้นะคะ ต้องลองใช้ตัวนี้เลยค่ะ ใช้เวลาแค่ 15 นาทีเสื้อผ้าสะอาดหอมซักง่ายสุดๆ เหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้ชีวิตแบบเร่งด่วนสุดๆ ซักผ้าสะอาดแบบเร็วแม้ใช้เวลาแค่ 15 นาทีซักด่วนสั้นที่สุด ล้างฟองออกง่ายไม่ทิ้งคราบขาวกลิ่นหอมพรีเมียม สยบกลิ่นอับได้ขั้นสุด ทั้ง 4 item นี้ใช้ดีอยากป้ายยาทุกคนจริงๆค่ะ ใครสนใจตัวไหนสามารถไปกดช็อปได้เลยนะคะ เมย์ปักลิงก์ไว้ให้แล้วค่ะ